เรียนเชิญเลยนะครับถ่ายรูปกับน้องช้างนะครับ Take photo 100 บาท one person. เอา take photo 100 บาท 100 บาท
รอบนี้มาดูบรรยากาศการแสดงโชว์ช้างที่สวนนงนุชต่อจากโชว์ลำไทย
After the show.
พี่น้องเดตอนนี้อยู่ที่โชว์ลานโชว์ช้างที่สวนนงนุช กิจกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยไม่น้อยหน้าใครครับผม ช้างคู่บ้านคู่เมืองมา เอามาเป็นกิจกรรมสำหรับให้นักเที่ยว ได้ชื่นได้ชมกันครับผม ดูนักท่องเที่ยวทั้งเด็กนักเรียน ของประเทศไทยเราเองแล้วก็รวมทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี่รอบแรกนะครับผมรอบแรกวันที่ตอน 10:30 น.ในวันนี้
Their intelligence. Welcome to our smart elephants now.
สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องช้างเข้าสู่ลานแสดงครับ
โอ้ช้างกี่ตัวเลยช้างเยอะมากเลยโชว์ที่เนี่ยช้างเยอะมากครับ
เอาละครับน้องช้างเข้าสู่ลานแสดงเรียบร้อยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องช้างด้วยครับ Please clap your hand for the elephant team. 来大家ปรบมือต้อนรับน้องช้างของเราลงสู่สนามกันเลยครับ Ladies and gentlemen, please welcome for the first show. Please clap your hand for the player. นะครับเข้าสู่สนามครับกับสองนักแสดงของเราครับ ทักทายกันก่อนนะครับกับสองนักแสดงของเราครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาละครับประจำที่กันเลยครับกับการแสดงชุดแรกผู้เล่นหมายเลข1ครับน้องถูกใจครับ เอาละครับผู้เล่นหมายเลข1ครับ Start the game. Player one action.
One, two, go! ครับ ยังไม่โดนครับ โอเค Player two, first shot มาแล้วครับ ลูกดอกลูกแรกครับ น้องตะวันฉายครับ เอาแม่นๆ ครับ เอ้ย ยังครับ ฉิวเฉียดครับ ฉิวครับ One point ครับ ไปต่อครับ Player two เสี่ยงหยา เสี่ยงหยา 加油 เอาให้ถึงครับ ตะวันฉาย อ๊บ โอ้ย ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ ไปต่อครับ ลูกดอกลูกที่สามครับ โดนไม่โดน ครับ โอ้โห 2 คะแนนครับ 2 point ครับ โอเค Please clap your hand ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เป็นกำลังใจให้กับมิสเตอร์ตะวันฉายหน่อยฮะ เอาให้โดนครับ 行不行 加油 加油 โอ้ย ไม่ใกล้เลยครับ โอ้โห ไปต่อครับ ลูกดอกลูกที่สี่ครับ โดนไม่โดน ครับ เอ้ย ตะวันฉายของเราครับ เป้ายังสะอาดอยู่เลยนะ ไปต่อครับ 加油 加油 行不行 ครับ โอ้โห ให้ไปเลยครับ 1 คะแนนนะครับ คะแนนสุดท้ายครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ Last point มาลุ้นกันครับ ลูกดอกลูกสุดท้าย คะแนนสุดท้ายครับ เฮ้ย เรียบร้อยครับ 2 คะแนนครับ ไปต่อครับ Last point ครับ Please ครับ กับการแข่งขันวิ่งเหยียบลูกโป่งครับ ช่วงนี้เตรียมตัว Let's go ไปนะครับ วิ่งนะครับ เร็วครับ เร็วครับ เร็ว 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 ไปครับ หมายเลข 1 เย้ 画图300泰铢 300泰铢 ครับ รอสักครู่นะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะฮะ 300 บาทนะครับ อีกนิดเดียวนะฮะ ปึ๊บ โอ้โห ครับ สวยงามครับ เรียบร้อยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องนพเก้าครับ น้องไข่มุกด้วยครับ ด้านนี้นะครับ ต้นคริสต์มาสนะฮะ 300 บาทนะฮะ 300 บาท 300 泰铢 300 บาทนะครับ ยกมือได้เลย นะครับ 300 บาท มีไหมครับ เอาละครับ ไปกันต่อกันเลยครับ นั่งชิงช้านะฮะ สามารถรับน้ำหนักได้ 500 ถึง 1,000 กิโลกรัมนะฮะ ไปกันเลยครับ อ่ะ บายบายหน่อยครับ เย้ สวยครับ สวย อ่ะ บายบายนะครับ โบกมือหน่อยนะ โอเค ขอบคุณ เอาละครับ วันนี้ครับ จะบอกว่าเซ็ตทีเด็ดครับวันนี้ครับ ไปกันต่อครับ The Big One ครับ มิสเตอร์มุกครับ หนุ่มรูปหล่อของเรานะครับ พี่มุกครับ ลูกแรกขอสวยๆ เฮ้ย โอ้ย บายบายครับ ไปเรียบร้อยครับ ไป เอ้ย